นิว มื้อนี้มันค่ำแล้ว มื้อหน้าเดี๋ยวอ้ายมาถางหญ้าให้อีหล่าใหม่เด้อ
ขอบใจเด้ออ้ายที่ดูแลนิวกับแม่มาตลอด
นิว อ้ายอยากดูแลนิวตลอดชีวิตเลย รู้จักบ่
จ้า แม่มาเก็บบักพริกซอยกันแน่ ฝนสิตกแล้ว
เก็บไปโลด เก็บไปส่ำใดก็ส่ำนั่นล่ะ ฝนตกก็เซาหั่นตั๊ว
ยายพร
เสี่ยเต๋า
ว่าจั่งใดที่นัดไว้
ถ้ามื้อแลงก่อนได้บ่ ให้ถืกเลขก่อน เดี๋ยวสิไปจ่ายทั้งต้นทั้งดอกดอก
บ่ได้ ถัดมาหลายเทื่อแล้ว
อีหยังนี่แม่
แม่เจ้าเป็นหนี้อยู่ 6 ล้าน บอกว่าถืกรางวัลที่ 1 สิเอามาให้ แต่นี่ปีหนึ่งแล้วบ่ถืกจักเทื่อ
อีหลีบ่แม่ แม่ไปเอาเงินมาเฮ็ดอีหยังตั้ง 6 ล้าน
ก็เอามารักษาพ่อมึงหั่นเด้ เบิดเงินตั้งว่า 6 ล้าน บ่เซาก็ตายถิ่มซื่อ
ๆ จั่งใดก็ต้องให้ได้มื้อนี้
เงินตั้ง 6 ล้านสิไปหามาแต่ไส เป็นบ้าบ่
ปากดีแท้น้องสาว
สิให้หาตอนนี้แม่ก็บ่มีสมบัติอีหยังพอสิถึง 6 ล้านดอก สมบัติที่มีค่าที่สุดก็คือลูกสาวผู้เดียวนี่ล่ะ
คันมีเงิน 6 ล้านจั่งมาไถ่เอาเด้อ
แม่ ไป แม่
นิว เดี๋ยวแม่ถืกเลขมื้อแลงแม่สิไปไถ่เอาเด้อ
นิว อ้ายมาแล้วนิว
นิวมันบ่อยู่แล้ว
ฮะ นิวหายไปไส
แม่เป็นหนี้เสียเพิ่นอยู่ 6 ล้าน เพิ่นเลยเอานิวไปเป็นตัวประกัน
ฮะ 6 ล้าน ผมจะหาเงินเอานิวกลับมาเองครับ
ไป นอนห้องเก็บของอีกแล้ว
สิเฮ็ดอีหยัง ถอดเสื้อเฮ็ดหยัง
เอาไปซัก
ข่อยบ่ซัก ข่อยสิเมือบ้าน
สิไปไส
สิเมือบ้าน
แม่เจ้าส่งมาขัดดอกแล้ว เมือบ่ได้ ไป ไปเฮ็ดงานใช้หนี้ เอา ซักให้เบิดนี่ ซักแล้วก็ไปกวาดบ้านเฮาเขา
แม่ แม่
แม่ สวัสดีครับ
อุ้ย หลานยายคือเป็นตาซังแท้ มาอุ้มเบิ่งก่อนน่ะ เลี้ยงง่ายบ่นี่ ไห้เก่งบ่สู
กลางคืนไห้อยู่เบิดคืน หัวก็หลับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบ่ คือบ่ย้ายไปอยู่นำกัน
บ่ล่ะ แม่มักอยู่แบบนี้ มักอยู่แบบธรรมชาติ อุ้ย นอนหลับเป็นตาซังเนาะหน้าเพิ่น
แม่ ผมเอากะปูมาฝาก
อ้ายมิทีน
นิว
เอามิทีน ได้กะปูมาหลายอยู่บ่
ครับแม่ ผมเมือก่อนเด้อ
อ้าย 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 เห็นควาย 10 โตแล่นมาทางนี้บ่ ควายหนูเหี่ยแหม อ้ายเห็นบ่
บ่เห็นเด้ล่ะ เดี๋ยวอ้ายจะพาไปหา ไป ไป
อ้าย ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่ซอยหาควายเบิดมื้อ
บ่เป็นหยังดอกนาง แต่ว่าน้องชื่อว่าจั่งใด
ชื่อว่าส้มผู้จ้า
น้องส้มผู้
อ้ายมิทีน
น้องส้มผู้
ถ้าโดนบ่อ้าย
โดนส่ำใดอ้ายก็ถ้าดอก
ส้มผู้
แม่
สูมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยให้ผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงจั่งซี้ มานี่ โตเป็นไผจั่งมาเอิ้นเฮาว่าแม่ โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิ ลูกเฮาเสียหาย โตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลย 10 ล้าน
10 ล้าน
คันบ่มีเงิน 10 ล้านก็บ่ต้องมาหามัน เมือ
แม่กินข้าวแล้วบ่
บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหน้าเครียด
คิดนำมิทิน
ไอ้มิทีนเราเป็นหยังแม่
ไปมักผู้สาว แม่เขามาห่อคาดอง10 ล้าน อุกอังน้ำอยู่นี่จักเสียจังใดมันสิไปหาอยู่ไส
เฮ้ยมิทิน
พากันไหมหยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือหู
เอานี่ เอาเงินมาคืน10 ล้าน
เงินห้อง6 ล้านเนาะแม่นบอก
อีก4 ล้านถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้ เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องสุภู
ไอ้มิทินไอ้มาได้จังได
ไอ้มีเงินไปแต่งน้องเลยดินี่เงิน10 ล้าน
อีหลีบ่ไอ้
เขาจะได้แต่งงานกันแล้วน้อง
เฮ้ยผับปิดตี 2แต่นี่มันตี 3แล้วทำไมมิทินยังไม่มาอีก
วันนี้สาวๆกรี๊ดเต็มเลยว่ะ
คนมันหล่ออย่างนี้แหละ
ผู้หญิงคนที่จับมือแกสวยมากเลยว่ะ
มิทิน
เอ้าพี่พลล่าทำไมยังไม่นอนอ่ะ
พี่นอนไม่หลับเลยมานั่งรอเธอ
มิทินงั้นเรากลับก่อนนะ
โอเคเพื่อน เดี๋ยวเจอกันเข้านอนกันเถอะที่รัก
มิทิน พี่เห็นเสื้อตัวนี้เท่ดีพี่ก็เลยซื้อมาฝาก เอาไว้ใส่ไปเล่นดนตรีนะ
ขอบคุณครับพี่พลล่า เต๋าทำอะไรล่ะ
สั่งสายพิณใหม่ สายเดิมมันขาด
เต๋าทำไมไม่ซื้อแถวนี้ สั่งเอาค่าส่งมันแพงจะตาย
สั่งใน TikTok Shop ไง ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะ
จริงเหรอ TikTok Shop ของแพงไหม ใกล้จะวันเกิดพี่พอลล่าแล้ว อยากซื้อของขวัญให้พี่พอลล่า แต่เราไม่มีเงินเลย
อืมอยู่ริมโขงก็มีงานแข่งเรือ เราไปเล่นดนตรีเปิดหมวกกันไหม
เออ ดีนะ ดีนะ
มิทิน ไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะ พี่พอลล่า คืนนี้นอนเลยเลยนะ ไม่ต้องรอผมนะ ไปเพี้ยน
วันนี้ผับปิดแล้วพากันออกไปไหน ต้องมีอะไรปิดบังเราแน่ๆ
โอ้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 
มิทิน เธอชอบแบบนี้ใช่ไหม
เอ้าพี่พอลล่ามาได้ยังไง
ถ้าเธอชอบแบบนี้ทำไมไม่คบกับสาวๆสวยๆมาคบกับคนแก่แบบพี่ทำไม
พี่พอลล่าฟังผมก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะ คนสวยของผม
กลับไปหาสาวๆของเธอเถอะ
สาวของผมก็อยู่ตรงหน้าผมนี่ไงครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลย
เปิดดูดิ ของพวกนี้ผมตั้งใจสั่งให้พี่เลยนะ
โหเยอะแยะเลยมีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยทำไมเธอมีเงินซื้อล่ะ
ผมสั่งใน TikTok Shop ครับ ส่งฟรีไม่ยั้ง ส่งได้ทุกวันไม่มีขั้นต่ำลดเยอะลดหลายต่อด้วย
เธอคิดดีแล้วเหรอที่จะอยู่กับคนแก่แบบพี่
<laughs> ไม่ต้องคิดเลยครับ ผมรักหมดใจไปแล้ว รักนะครับ คนแก่ของผม
แม่ทำไมปล่อยให้หลานร้องขนาดนี้
โอ๊ยฉันเลี้ยงทั้งวันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ไปหายายเลยไป อุ้ยตัวนี้สวยจัง จะเอฟทันไหมเนี่ย
อย่ากวนพ่อเล่นเกมอยู่ ไปหาแม่อะไรไป นู่น แม่อยู่นู่นเลย ไป
โอ๊ยคนจะนอนไปหาพ่อกับแม่เลยไปเฮ้ยง่วงนอนไป
Where's your house? Where are your parents?
ครูพูดอะไรหนูฟังไม่รู้เรื่อง
Oh my gosh อะไรกันเนี่ย
เสียงใครมาเอะอะโวยวายอยู่แถวนี้
สวัสดีครับ ผมเป็นครูของน้องข้าวแกงครับ
มีอะไรอ่ะมาถึงบ้านเลย
น้องข้าวแกงไม่ตั้งใจเรียนโดดเรียนเป็นประจำเลยครับยิ่งภาษาอังกฤษของน้องเนี่ยไม่รู้เรื่องสักคำครูเชิญผู้ปกครองให้ไปพบหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครไปเลย
มันจะไปได้ยังไงล่ะก็พ่อแม่มันทำแต่งานไม่มีใครมาสนใจลูกมันหรอก
โอ้ย I don't like it.
ยายโทรศัพท์อยู่ไหนหนูจะเล่นเกม
มันก็เป็นแบบนี้แหละเลิกเรียนมาก็เล่นแต่เกมพูดอะไรไม่เคยฟังหรอก
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคือแย่แน่ๆคุณแนะนำให้คุณยายโหลดแอป 51Talk มาให้น้องเรียนหลังเลิกเรียนแบบนี้ดีไหมครับ
ไฟวันทอล์กคืออะไร
ก็คือมันเป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะครับ ที่สำคัญดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรีน้องจะได้ฝึกภาษาอังกฤษ และมีอะไรทำที่เป็นประโยชน์หลังเลิกเรียน
ไม่รู้มันจะเรียนหรือเปล่านะมันดื้อจะตาย
ไม่ต้องห่วงที่ 51Talk มีครูใจดี แถมมีเกมให้เล่น ดึงดูดความสนใจเด็กน้องต้องชอบแน่ๆ เดี๋ยวครูจองให้ทดลองเรียนฟรีนะ โอเค
Hello, Mom and sir.
Hi.
Yes.
My hobby is her hobby is I think is.
Yeah, so this is how you're going to let's go. So,
Yay.
with blocks?
No.
<laughs> So let's go.
Exciting
Exciting.
and challenging.
It's exciting and happy. That's great. Thank you.
Yay!
Okay.
Mom and Dad, are you tired today? พ่อกับแม่วันนี้เหนื่อยไหมคะ I got 4.0 on my English exam today. วันนี้หนูสอบวิชาอังกฤษได้เกรด4ด้วยนะคะ
แม่ พ่อหูเพี้ยนไปหรือเปล่า
I cook for you today. วันนี้หนูทำอาหารให้พ่อกับแม่กินด้วยนะคะ
นี่พ่อแม่กำลังฝันอยู่แน่เลย
เฮ้ย พวกแกเนี่ยไม่ได้หูเพี้ยนไม่ได้ฝันหรอกข้าวแกงเนี่ยมันพูดภาษาอังกฤษได้
ฮะ พูดได้ไง
หนูเรียนจากแอป 51Talk พ่อกับแม่ว่างตอนไหน มานั่งดูวิดีโอเรียน 51Talk ของหนูย้อนหลังได้นะ
ได้เลยลูก
เก่งจังเลยลูกพ่อ
I love 51Talk. I want to study every day. หนูชอบ 51Talk อยากเรียนทุกวันเลย Let's get better at English together with 51Talk. มาเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันกับ 51Talk.
น้าพีคสวัสดีค่ะ
เลิกเรียนแล้วเหรอลูก
ค่ะ ให้หนูทำอะไรก่อนดีคะ
เติมของเลยลูกวันนี้ขายดี ขายของหมดเกลี้ยงเลย เด็กคนนี้มันสู้ชีวิตจริง ๆ เลย นึกว่ามันจะไม่โตซะละอ่ะลูกค่าแรงวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ทำไมหนูเกาหัว หนูมีเห่าเหรอลูก
หนูไม่ค่อยมีเงินซื้อแชมพูอะค่ะน้าพีคก็เลยไม่ค่อยได้สระผม
อะแชมพูหนูน้อยนา เอาไปลองสระดูนะ หมักทิ้งไว้ 30 นาที
ขอบคุณค่ะน้าพีค
นิว
แม่
แกมาทำงานเหรอ ได้เท่าไหร่วันเนี้ย
ได้200จ้ะแม่
เอามา เอามาให้ฉัน
ไม่หนูจะเก็บไว้จ่ายค่าเทอมแม่
เอามา แค่200แกห่วงเหรอ ฉันเลี้ยงแกมาจนโตนะ
แม่นั่นมันตังค่าเทอมหนูนะ
นิว
แม่
ไหนค่าแรงวันนี้เอามาแม่จะไปเล่นไพ่กับเพื่อน
แม่จะเอาไปไม่ได้นะนี่จะเก็บไว้เป็นค่าเทอม
นางลูกอกตัญญูถ้าไม่มีฉันแกจะได้มายืนอยู่อย่างนี้ไหม จะได้เกิดมาแบบนี้ไหมค่าแรงวันนี้เอามามีไหนได้เท่าไหร่แล้วเอามา
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพร
ไม่ใช่เรื่องของเธอนะน้ำพริกอย่ามายุ่ง
เธอเป็นแม่ภาษาอะไร ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเลี้ยงดูมันเลย แล้วทีนี้จะมาเอาเงินกับมันได้ยังไง
แค่ฉันทำให้มันเกิดมาก็บุญหัวมาแล้ว
หยุด นิว ถ้าเลือกอนาคตก็มาอยู่กับน้า
งั้นแกเลือกมาเลย แกจะเลือกอนาคตหรือแกจะเลือกแม่
นิวอยากเรียน นิวจะมาอยู่กับน้าพีค
ฮะ
แต่นิวอยากทำงานดีๆ มีอนาคตที่ดี นิวจะได้มาดูแลแม่
งั้นต่อไปนี้แกตัดแม่ตัดลูกกับฉันไปเลย
แม่
ไม่เป็นไรลูกอยู่กับน้านี่แหละ
หิวข้าว ขอข้าวขอน้ำกินหน่อย ขอข้าวกินหน่อย หิวข้าว คุณหนู ยายขอกินข้าวกินน้ำหน่อย
แม่ แม่ทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้ นิวขอโทษแม่ไปอยู่กับนิวนะ
จะพาไปไหน ขาดขาเลยสิเย้เล่นไพ่เล่นไพ่ไปไปเล่นไพ่